สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ SQL Top Limit Row Num Cost นะครับ ชื่อต่างกันแต่คุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ใช้งานเหมือนกัน โอเค เพียงแค่ต่าง Database Engine เท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างของ MySQL นะครับ MySQL จะใช้ตัวนี้ครับ limit โอเค แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า SQL select top cost เนี่ย มันคืออะไรนะครับ SQL select top cost เนี่ย จะใช้ก็เพื่อที่จะระบุจำนวนของ record ที่เราต้องการ return ออกมาจำนวนของ record ที่เราต้องการแสดงผลออกมา เพราะว่าถ้าเราใช้ Database ฐานข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเก็บข้อมูลเป็นจำนวน thousand of record นะครับ ก็คือข้อมูลจำนวนมหาศาลเลยพันกว่า record และในการที่เราจะ return ค่าของข้อมูลออกมาครั้งละมาก ๆ เนี่ย มัน impact ต่อ performance ก็มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของการทำงานโปรแกรมของเรานะครับ ดังนั้นเขาจึงมีตัวนี้ขึ้นมา โอเค เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าใน SQL Server นะครับ เราจะใช้ select top ด้วยโครงสร้างแบบนี้ ส่วนพระเอกของเรา MySQL เราก็จะใช้ select column ไปเรื่อยๆนะครับ from table ที่เราสนใจ where condition จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ที่ต้องมีก็คือ limit แล้วก็จำนวนว่าเราต้องการเอาออกมากี่ record โอเค เราลองไปทดสอบกันนะครับ ที่ผมเลือก MySQL ก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Open Source นะครับ ก็ใช้ได้ฟรีเนาะโอเค เราลองมาดูกันครับ จากตัวอย่างก็คือ select star from customers limit 3 ก็คือเลือกแสดงออกมาทุกๆ คอลัมน์จากตาราง customer เอาออกมาเพียง 3 record แรกเท่านั้นนะครับ เราลองรันดู กดรัน โอเค เราก็จะพบข้อมูลออกมาเพียง 3 record หรือ 3 แถวนะครับ ออกมา ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 10 ล่ะครับลองเปลี่ยนเป็น 10 ดูนะครับ มันก็จะต้องออกมา 10 record นะครับ โอเค ออกมาทั้งหมด 10 record โอเค ประโยชน์ของมันจริงๆก็จะเกิดขึ้นตอนนี้ครับ สมมุติว่าเรา where สมมุติว่าเราต้องการประเทศเยอรมนีทั้งหมดนะครับออกมา เราก็ where ด้วย country โอ้ย ขออภัยครับ โอเค โอเค เราลอง where เราเรียกออกมาดูทั้งหมดก่อน โอเค เรา where ด้วย country นะครับ where country เท่ากับ Germany นะครับปึ้งโอเค run เราก็จะพบว่าข้อมูลของเยอรมนีเนี่ยออกมาเยอะพอสมควร แล้วถ้าเราต้องการเพียงแค่ 3 record แรกล่ะ แล้วก็ limit 3 เราก็จะพบว่าข้อมูลที่เป็นประเทศเยอรมนีจะออกมาเพียง 3 record แรกนะครับ แล้วถ้าเราต้องการ 3 record สุดท้ายล่ะ เราจะทำยังไง เราก็พลิกแพลงนิดหน่อยนะครับ ด้วยการเติม order by ลงไปจำได้ไหมครับ เราก็กลับด้านกันก็คือ order by order by อะไร order by customer ID นะครับ เพราะว่ามันเป็นคีย์ของ table นี้ order by จากหลังมาหน้านะครับ ก็ DESC นะครับ ซึ่งเราลองกลับด้านดู ลองรันดูครับ เราก็จะพบว่า ID record เนี่ยเรียงจากมากมาน้อยนะครับ แล้วถ้าเราเติม limit 3 ลงไป ก็คือจะเป็นการแสดงผล 3 record สุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ 3 record แรกแล้ว โอเค มันก็จะประมาณนี้เนาะครับ การประยุกต์ใช้ limit เข้ากับ where clause แล้วก็ order by ผสมกันเลยครับ ประมาณนี้เนาะครับ สวัสดีครับ